สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูหมูทอดชาววังค่ะ หมูทอดชาววังที่ทำง่ายนะคะ มีหมูที่นุ่มๆนะคะ รับประทานกับข้าวเหนียว รสชาติกลมกล่อมมากๆ แล้ววันนี้จะทำยังไงยากหรือง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกแอดมินใช้เป็นหมูสันนอกที่มีติดมันด้วยนะคะ เขาจะใช้เป็นหมูสันในก็ได้ สันในก็จะเป็นเส้นๆ แล้วก็ไม่ติดมัน ถ้าสันนอกก็จะติดมัน ก็หั่นมาแล้วให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะ จริงๆแล้วขนาดก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ว่าเราจะหั่นแบบไหนนะคะ แล้ววันนี้เนื้อหมูก็มาในปริมาณอยู่ที่ 500 กรัมค่ะ หรือว่าครึ่งกิโลกรัมนั่นเอง มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือสามเกลอจริงๆแล้วควรมี ติดตู้เย็นไว้นะคะ ตำไว้แล้วก็ใส่แช่ตู้เย็นไว้ได้ ทีนี้ก็จะเสียยากค่ะ ในปริมาณของสามเกลอนะ วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สามเกลอก็รากผักชีกระเทียมและพริกไทยนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือเม็ดผักชีค่ะ เม็ดผักชีแอดมินก็จะมาตำนะคะ ให้บุบๆนะคะ ไม่ได้ให้ละเอียดเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูความละเอียดค่ะ ก็จะความละเอียดที่เท่านี้ ต่อไปก็คือพริกไทยป่นค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรานำทั้งหมดลงมาผสมรวมกัน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อัตราส่วนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะวางไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ไปหาดูหาจดกันได้นะคะ และในส่วนของเมล็ดผักชีค่ะ ก็ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นหรือว่าไม่มีนะคะ ในขั้นตอนของเม็ดผักชีก็ตัดทิ้งออกไปได้เลยค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็ใส่ผงปรุงรสลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วเนี่ย เดี๋ยวแอดมินจะหมักไว้ในตู้เย็นนะ ทิ้งไว้ในตู้เย็นเลยสัก1ชั่วโมงค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือเตรียมถ้วยไว้ แอดมินใส่เป็นน้ำมันลงไป น้ำมันพืชนะ จากนั้นก็ใส่ซอสลงไปค่ะ ซอสหอยก็ นับเป็นช้อนโต๊ะไปค่ะ ช้อนโต๊ะที่3 ช้อนโต๊ะที่4 ใช้ซอสหอย 4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใช้เป็นซีอิ๊วดำค่ะ อีกครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นแอดมินก็จะใช้มือนะคะ ทำให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็ให้ใช้เป็นช้อน แต่ถ้าใส่ถุงมือแล้วก็ใช้มือนะคะ ทำให้เข้ากันได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูหมูที่เราได้แช่ตู้เย็นไว้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หมักไว้อยู่ที่1ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปก็เยอะนะ เยอะพอประมาณเลย จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดหมูแค่สุกเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทอดให้แบบสุกจนเปลี่ยนสีแล้วแข็งอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ ทอดให้หมูสุกแล้วก็ตักหมูขึ้นมาได้เลยค่ะ ตอนนี้หมูก็สุกแล้ว ตักหมูขึ้นมาค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวเราจะใช้กระทะใบเดิมแล้วก็รินน้ำมันออกจากกระทะนะ มาดูกันค่ะ ต่อไปค่ะ รินน้ำมันออกไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ ซอสที่เราได้ปรุงไว้ค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ติดไฟค่ะ จะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ ต่อไปใส่หมูที่ทอดแล้วลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าค่ะ ให้หมูเข้ากันไปกับซอสค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหมูก็จะดูดเอาน้ำซอสเข้าไปค่ะ ให้สังเกตว่าพอน้ำเริ่มหายไปแล้วทีนี้ก็หมูทอดชาววังของเราก็ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ น้ำซอสก็หายไปแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานพร้อมกับข้าวเหนียวก็เสร็จแล้วค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหมูทอดชาววังค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ